ไม่เราถ้าไม่มีเราตัดมาตรงนี้เลยดีกว่า จะได้ดูก็บอกมาได้ครับแต่ถ้าใครไม่มีใครคอมเมนต์ก็ไม่ต้องดูหรอกครับ ไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะครับขอแป๊บนึงก่อน ขอทุกคนทนดูภาพนี้ก่อนนะครับ ใครมองเห็นอะไรบอกด้วย อามืดหมดเลย มืดสุด เอา นะครับย้ายมาแล้วนะครับเมื่อกี้มีคนด่าให้เรารีบมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอัปเดตใหม่อาบีบัตเชิลมานะครับ ยี่ชึบอืม โอเค นะครับเราอย่าไปดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้มันไม่เกี่ยว ทุกคนตัดมาที่ตรงนี้กันนะก็จะมีเป็นของบานาน่าภาคหนึ่งครับ เก็บฉากโน่นนี่นั่น อันนี้คือเกมของเกมที่ผมยังไม่ทำนะครับ เป็นเกมที่ชื่อว่าแจ็คเป็น แจ็คแซนนะครับอย่าอย่าคิดว่ามันเป็นแซนนะครับ Dead Halloween and Close You กาว อันนี้มีทั้งหมดสิบสอง Universe นะครับ ซี จี เท่ากับ Universe Universe เท่าเอ่อ U O อ ทับสิบเอ็ด Universe and Special โจเกมยังไม่มานะครับ ซึ่งเรื่องหลักของเราก็คือ เรานะครับจะบอกไว้ว่า อันนี้วันที่สามสิบเราจะไม่ทำการอัดแล้วหรือว่าอาจจะกลับมาอัดก็ได้ แต่สำคัญก็คือผมจะมาบอกไว้ว่า เนื้อเรื่องในตอนนี้ผมจะอัด มาจนถึง Outpost ภาคที่สอง Puzzle ภาคที่ซีซั่นที่สอง ภาค ที่สองในตอนที่มีชื่อว่า part ที่หนึ่ง End ผมจะทำการอัดมาถึงนั่น และพอตรงที่ part สองมาแล้วครับ part สอง Train Hard ที่เราเห็นกันไปนะครับ โอเคไหมครับอย่า เพิ่งช้าไปครับเราอาจจะได้ดูกันก็ได้เพราะผมบอกไว้ก่อนว่าวันที่หนึ่งวันที่สองผมไม่ได้มาวันที่สามสิบก็ไม่มาแต่ผมได้ทำการอัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ที่ผมอัดอยู่น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้ามั้งเออใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาการคืนนี้ครับ ก็ มีอะไรอีกไหมก็ไม่มีนะ อันนี้คือเฉลยหน้าไปแล้วนะครับ ก็คือผมจะมาบอกหน่อยนะครับ จะให้เห็นหน้าดีไหมหันหน้าก็ไม่ได้ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับภาคนะครับ ในภาคหลักนะครับผม ซึ่งก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ผมบอกไปแล้วนะครับ เก็บ story ได้นะครับ เก็บ story ไปดูได้นะครับ ก็ใครที่เห็นทันนะครับ ส่วนใครที่เห็นไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูวิดีโอนี้เรื่อยๆจนมาถึงอันสุดท้ายเลยนะครับ ขอให้โชคดี ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว